ครับต่อไปเป็นสไลด์ที่ 40 41 และ 42 นะสมมุติว่าเรา ใช้ขา output ไปละ เราจะใช้ขา GPIO แบบให้ทำหน้าที่เป็น input บ้าง นะครับ เราก็ต่อ switch นะครับ เข้าที่ขานี้ นะอาจจะเป็นสวิตช์กด นะครับนะเชื่อมต่อกับ ground หรืออาจจะเชื่อมต่อกับ VDD นะครับ หรือ VCC ขนาด 3.3 โวลต์นะครับ เมื่อเรากดสวิตช์ปั๊บนะเราก็จะเชื่อมกับไฟ input นะครับนะก็คือไฟ VCC นั่นเอง นะเพื่อที่จะทำไม เพื่อที่เราจะ detect high level นะก็คือ detect logic 1 นะครับ นะแต่ถ้าเราใช้การต่อแบบ pull down นะ เราก็จะ detect low level หรือ logic 0 นะครับ ขึ้นอยู่กับลักษณะการต่อนะการที่เราต่อเข้ากับ VCC ก็คือเป็นการ pull up นะครับ ก็จะตรงกับชื่อของ resistor ตัวนี้ โทษ resistor ตัวนี้ นี่คือ resistor pull up นี่คือ resistor pull down นะครับ เป็นการ ตรวจจับ level ของ input นะครับ นี่ก็เป็น level detect นะแต่ถ้าเรา นะตรวจจับขอบ เราก็เรียกว่า edge detect ซึ่งก็จะอยู่ในสไลด์ถัดไป นะครับ level detect ก็คือกล่องนี้ นะ เมื่อเราตรวจจับไม่ว่าจะเป็น level หรือ edge เราก็จะ มาทำงาน นะเก็บสถานะลงใน register ตรงนี้ แล้วก็ส่งสัญญาณไปหาใครครับ ไปหา CPU เพื่อ interrupt การทำงานของ CPU ให้มาสนใจ input ที่เกิดขึ้น นะครับ ให้มาสนใจ input ที่เกิดขึ้นว่าเป็น 0 หรือเป็น 1 ว่าเป็นขอบขาขึ้น หรือเป็นขอบขาลง นะครับนะในรายละเอียดของสไลด์ถัดไปก็คือเรื่องของการตรวจจับขอบ นะครับ ขอบขาขึ้นเราก็เรียกว่า rising edge ขอบขาลงเราก็เรียกว่า falling edge นะครับ ซึ่งในรายละเอียดนั้นก็จะมีการตรวจจับแบบ synchronous และการตรวจจับแบบ asynchronous อีก นะครับ อันนี้ก็จะ ขึ้นอยู่กับลักษณะของสัญญาณหรือเหตุการณ์ที่เราต้องการจะตรวจจับ นะครับ ถ้าเป็น synchronous เนี่ยเหมาะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ่อย แต่ถ้าเป็นชนิด asynchronous ก็คือไม่ขึ้นกับความถี่ของสัญญาณ clock ก็เหมาะกับเหตุการณ์ที่นานๆจะเกิดขึ้น นะครับ ซึ่งพูดง่ายๆก็คือเกิด ไม่บ่อย นะครับ นะก็ขึ้นอยู่กับลักษณะของ input นะ โดยที่รายละเอียดนั้นก็คือ register เหล่านี้ เห็นไหมครับ rising falling async async ก็แสดงว่าตรงนี้คือ sync ตรงนี้ก็คือ sync นะครับคำว่า sync ในที่นี้ก็คือ synchronize กับสัญญาณ clock นะเราเขียนย่อๆว่า CLK clock นะครับนะรายละเอียดก็คือคอนเซ็ปต์หลักๆก็คือเหมือนเดิมก็คือไม่ว่าเราจะตรวจจับเป็นเลเวลตรวจจับเป็นขอบ เราก็ต้องส่งสัญญาณไป interrupt CPU ซึ่งเราจะพูดใน สไลด์ถัดๆไป นะครับ นี่ก็คือ คอนเซปต์ที่ผม พยายามจะอธิบายนะครับ นะเมื่อเรา ตรวจจับนั่นก็เป็นเรื่องของการ interrupt แล้วเราก็จะเก็บสัญญาณนะครับว่าเป็นเลเวล0หรือเลเวล1ลงใน register นี้ว่า input ของเรานั้นได้รับมาเนี่ยเป็น0หรือเป็น1นะครับ อันนี้ก็เป็น รายละเอียดละ นะที่จะต้องพวกคุณก็จะไปศึกษาเรื่องนี้ใน การทดลองที่ 10 และ 11 ก็จะใช้คำสั่ง Digital Read นั่นเอง นะครับ สัญญาณที่คำสั่ง Digital Read นั้นก็จะมาอ่านค่าของ Register ตัวนี้นะครับ ว่าเป็น 0 หรือเป็น 1 นะ แล้วก็เราสามารถที่จะ เลือกการ interrupt ได้ด้วยนะครับ ว่าจะเป็น level นะ detect level 0 detect level 1 หรือเลือกขอบขาขึ้นขอบขาลงแบบไหนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดในการทดลองนะส่วนสไลด์ที่ 42 นั้นก็จะ อธิบายว่ามี register อะไรบ้าง นะครับ ซึ่ง พวกเราก็จะไป ตั้งค่าโดยใช้ library นะครับ library จำได้ไหมก็คือชุดของคำสั่งที่เขาพัฒนามาแล้วนะ library ตัวนี้ชื่อว่า wiring Pi นะครับ wiring Pi นะก็จะเป็น library ที่เป็น open source นะครับ ก็จะ สามารถดาวน์โหลด source code มาได้ด้วยนะครับ เพื่อทำการศึกษา โอเคนะครับ